ขยันอย่างเดียวทำให้คุณเหนื่อย แต่ไม่ได้ทำให้คุณรวยครับ อย่าเข้าใจผิดนะ ความรวยเนี่ยมีความขยันเป็นส่วนประกอบเสมอครับ คุณเคยได้ยินกฎ 80-20 ไหมฮะ ว่า 20% ของกิจกรรมที่คุณทำในแต่ละวันเนี่ยมันจะส่งผลกระทบสร้างรายได้ 80% ของคุณ คนรวยเนี่ยเขาไม่ได้ขยันอย่างเดียวครับ เขาขยันบวก leverage ครับ leverage ก็คือเครื่องทุ่นแรงครับ อย่างสมมุติว่าวันนี้คุณเปิดร้านสุกี้ใช่ไหมฮะ MK เนี่ยก็เปิดร้านสุกี้เหมือนกัน คือร้านสุกี้คุณเนี่ยอาจจะอร่อยกว่า MK ก็ได้นะ แต่วันหนึ่งเนี่ยคุณมีสาขาเดียวฮะ คุณเปิดได้แค่ 10 ชั่วโมง แต่ MK เนี่ยสมมุติว่ามี100สาขาเนี่ย100 สาขาคุณ 10 ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเขาทำงาน 1,000 ชั่วโมง เขามีเครื่องทุ่นแรงอีก 100 สาขา มีทักษะบางอย่างเนี่ยที่สามารถทุ่นแรงคุณได้ครับ ถ้าวันนี้คุณยิง ad เป็น คุณเขียนโพสต์ขายเป็นครับ ในระหว่างที่คุณหลับเนี่ยให้ ad ที่คุณทำเนี่ยให้โพสต์ขายที่คุณเขียนเนี่ยทำงานแทนคุณครับ เห็นไหมฮะว่าเหล่านี้นะครับคือเครื่องทุ่นเวลาครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่ช่องได้ที่เพจอาจารย์โทนี่เทพการขายนะครับ และทุกๆวันเนี่ยเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ